อ๋อถ่ายรูปอ่ะ งั้นในช่วงนี้ก่อนอะไรก็อ่ะขอสักหลายๆ act หน่อยลูกอ่ะถอยหลังสักก้าวหนึ่งเพื่อให้มีพื้นที่หน่อยสักก้าวหนึ่งโนบิถอยหลังสักก้าวหนึ่งครับ ให้มัมหลายๆช็อตเนี่ย ช็อตแรก one two three เย่ ลูกขอถอยหลังหนึ่งก้าวครับลูกถอยหลังหนึ่งก้าวครับลูก อ๋อไม่เป็นไรพี่ลุกแล้ว บอกถอยหลังหนึ่งก้าวกระโดดด้วยอ่ะท่าที่สองครับ นี่โอ้โห วันนี้หล่อพิเศษอ่ะแว่นเหลืองชุดเหลือง ท่าที่สามครับ โอ้ยไปท่าที่สี่ครับ ท่าเริ่มพิสดารไปเรื่อยๆท่าอะไรครับปูตะ
Sorry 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 ปิ๊กตุ๊กติ๊ก
ท่าที่ห้าครับ ท่าที่หกครับ ตอนนี้ถ้าชิบะไม่มาก็น่าจะมี50ท่า ท่าอะไรครับปูตะ
ซูโม่
อ้าว
ซูโม่ซูโม่
ซูโม่ซูโม่
ใช่
ท่าที่เจ็ดครับ เรามันคนละแนวกันจริงๆเลย ท่าที่แปดครับ หันหลังแล้ว และท่าที่เก้าครับ ท่าที่เก้าก็นั่งแล้วท่าที่10นี่ล้มแล้วใช่ไหม โอเคครับพอเก้าท่าพอครับ ประธานมาแล้วประธานสายเสมอ พี่เลี้ยงครับแดนมีความท้าทายอันหนึ่งแดนอยากให้น้องๆทุกคนสามารถมองเห็นหน้าจอนี้ได้
โอ้โหหน้าจออะไรเหรอครับแดด
งั้นขอให้ชิบะไปยืนตรงฝั่งนู้นก่อนแล้วดูที่จอ บูตามายืนตรงนี้ลูกบูตาลูก แล้วเรามองไปที่จอนะครับ โนบิครับ นี่โนครับโนบิครับ ฮัลโหล ตอนนี้ซ้ายมือซ้ายฮะโอเคเห็นจอไหมครับ ทุกคนเห็นจอไหมครับ เดี๋ยวเรามี VTR มาจาก แขก คนพิเศษนะครับ เดี๋ยวขอ
อย่าพูดไม่ถูก ไม่ใช่มาวันเกิดวันนี้ขอให้มีความสุข ขอให้เป็น เด็กดี แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ แล้ววันนี้วันเกิดโบแต่เรามีวัน ขอโทษด้วยนะ เพราะว่า ไม่ หนูบอสบอกว่าไปไม่ได้ว่าจะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนวันอาทิตย์ด้วยนะ
น้อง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  ดูแต่งานหน้ามาเราคอยดูน้องจะหล่อหรือเปล่านะเอาละเพื่อนวันนี้วันเกิดเพื่อนเนาะเรียนเล่นบอลจะอยู่เรียนนะนะ เอาล่ะบอลด้วยนะ ไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวว่าอยู่นี่
ขอเสียงตบมือให้พี่นุหน่อยครับ พี่นุนอกจากจะส่งคำอวยพรมาผ่านคลิปนี้แล้วก็สนับสนุน food support เป็น Krispy Kreme มาด้วยในวันนี้นะครับ ชิบะครับ ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมธุรกิจมาก อุตาครับ
ครับ
เมื่อกี้ดูแล้วได้ความยังไงครับจับใจความ
ประทับใจ
ประทับใจตรงจุดไหนก็เอา
ปอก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 
โอเค แล้ว น้องโนบิครับ เป็นไงบ้างครับคลิปเมื่อกี้ พี่หนูพูดอะไรครับ
อ๋อ Happy birthday
ก็คือเห็นคำนี้ Happy Birthday แล้วก็ปุ๊บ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 จนจบเลย เมื่อกี้นี้นะครับยังพอมีซับไตเติลมาก็ทำให้มัมยังได้ยินชัดขึ้น แล้วก็ยังไม่จบยังไม่จบครับทุกคน ตอนนี้ มีอีก message หนึ่งมา อีก message หนึ่ง อีก message หนึ่งมาจากอันนี้ครับ
ว้าว
ยังไม่เปิด เป็นคลิปจากมัมนะครับที่อยู่ในด้อมแล้วไปรวบรวมกันมาเราลองดูนะครับเชิญรับชมครับ โอ้โหนี่ชุดแบบ วัยหนุ่มแล้วอะ อันนี้เป็นน้องสายใหม่นะครับน้องสายใหม่ส่งมา
ที่เราได้เจอกันเธอว่ามันบังเอิญไหม ฉันว่ามันไม่ง่ายกับการเจอใครที่รักกัน แค่สบตาครั้งเดียวก็เปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน นับจากนั้นโลกของฉันก็ไม่เหมือนเดิม จักรวาลที่แสนกว้างใหญ่ ฉันดีใจ ที่เราได้พบกัน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่รักกันและจับมือฉันไว้ ขอบคุณที่ทำให้รู้รักแท้เป็นยังไง ต่อให้โลกใบนี้จะสลายหรือดับไป ให้รู้ไว้ว่าฉันจะยังรักเธอ ฉันไม่รู้วันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร ดาวดวงไหนจะดับไป หรือสิ่งไหนจะเปลี่ยนแปลง ก็ยังคงจะรักเธอโดยไม่มีข้อแม้ และฉันขอเพียงแค่เรามีกันก็พอ จักรวาลที่แสนกว้างใหญ่ ฉันดีใจ ที่เราได้พบกัน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่รักกันและจับมือฉันไว้ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักแท้เป็นอย่างไร ต่อให้โลกใบนี้จะสลายหรือดับไป ให้รู้ไว้ว่าฉันจะยังรักเธอ
นี่ก็เป็นภาพความประทับใจจากมัมหลาย ๆ ท่านที่รวบรวมกันมาเป็นคลิปให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ซึ่งจะมีข้อความมีอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะลงซับอีกทีเพื่อให้ดูชัด ๆ เนาะแต่ก็รับรู้ได้ถึงความตั้งใจและความรักที่มอบให้กับน้อง ๆ ทั้ง 3 คนเลยนะ
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่รักกัน จับมือฉันไว้ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักแท้เป็นยังไง ต่อให้โลกใบนี้จะสลายหรือดับไป ให้รู้ไว้ว่าฉันจะยังรักเธอ ต่อให้โลกใบนี้จะสลายหรือดับไป แต่หัวใจ ฉันจะยังเป็นของเธอ
ขอเสียงตบมือให้กับ คลิปความประทับใจนี้หน่อยนะครับ
ให้เธอคนนี้
ยังมีต่อนะ
ของขวัญแสนวิเศษให้เธอตลอดไปจะเป็นความรักที่ดี ที่แสนอบอุ่นใจและจะมีแค่เธอที่ได้มันไปเพียงเท่านั้นเธอจะเป็นผู้โชคดีที่สุดให้รู้ไว้เพราะฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจและผิดหวัง จะรักจะดูแล และทำเพื่อเธอทุกวันจะอยู่เคียงข้างและก้าวผ่าน ทุกอย่างไปเพื่อเธอ
หันมาหน่อยขวาหัน ไปหามาหน่อยลูก ชิบะซ้ายหันลูก
กวาลที่แสนกว้างใหญ่ ฉันดีใจ ที่เราได้พบกัน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่รักกันและจับมือฉันไว้ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักแท้เป็นอย่างไร ต่อให้โลกใบนี้จะสลายหรือดับไป ให้รู้ไว้ ฉันจะยังรักเธอ มัมป้ารัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับมัมป้าทุกคนนะครับ
ชิบะ
ที่บอกมานี่เธอ ไปซาบซึ้งอะไรอยู่คนเดียว
เราจะซาบซึ้งคนเดียวไม่ได้นะ ขอบคุณมัมๆกันเลย
ขอบคุณนะชิบะขอบคุณนะโนบิที่เป็นเพื่อนกับเรานะ เราจะอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
โอ้ยดูน้ำตาไหลแล้ว
บูตาครับบูตามีอะไรอยากจะบอกมัมไหมครับ
ครับก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเป็นล้านล้านครั้งเลยครับมัมฟ้าที่ให้โอกาสพวกเราสามคนนะครับขอบคุณที่รักพวกเราแล้วก็ขอบคุณที่รัก BigCat แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะครับขอบคุณจากใจครับมัมฟ้าครับ ขอบคุณมากๆครับ
โนบีครับ มีอะไรอยากบอกมัมไหมครับ
เราก็ขอบคุณมัมฟ้าทุกคนที่คอย support บ้านเล็กๆ BigCat ของเรามาตลอดนับตั้งแต่วันที่เราไม่มีเสื้อผ้าจนวันนี้สวยมากเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะคอยมอบความสุขให้กับมัมเองนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่บ่าคะ
พี่ปามีอะไรอยากจะเอ่ยไหมครับ
พี่บ่าบอกว่าขอบคุณครับ
เออ มีแปลให้ด้วย
사랑해요
กำลังเฮโย
I love you
I love you
พี่บ่าจบแล้ว อ่ะฮะ ครบยัง อ๋อ อยู่เรื่อยๆไปนานๆเหรอ
อ๋อ
อะไรอ่ะ อืมเอาดูแต่
อ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บครับและสุดท้ายนี้ชิบะอยากจะบอกว่า อยากได้ดี
อยากเต้นอีก
ตอนนี้พูดอะไรก็ไม่ว่านะครับหันผิดด้านด้วย
บอกว่าอ๋ออันนี้คือมือรูปหัวใจ
อ๋อลูกหัวใจ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่
อะไรอ่ะ เอาดูแปลสิ
อ๋อคือ ขอขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ของมัมครับใช่ไหมครับ
รักที่สุดในโลกเหรอ อ่ะฮะ
ใช่ไหมครับคิดว่า ใช่ก็ได้
อ่ะผู้ตาบอกใช่ก็ได้ครับ
นะ
แล้วก็ ลูกๆครับ
ครับ
พอเป็น Happy Birthday Dad อยู่นี่ครับ ผิดด้านทั้งคู่เลย
อะไรนะครับ
เรามีเค้กจากมัมมาด้วยนะครับ
โอ้
เค้กก้อนไหนก้อนเอ่ยเตรียมเลยจุดเลย ได้โอเคครับ เรามีเค้กจำนวน 480,000 ก้อนที่วางอยู่ตรงนั้นนะครับถึงขนาดที่ว่าสถานที่บอกตู้เย็นน่าจะไม่พอ
โห
และตอนนี้ เค้กเรากำลังจะเดินทางมาแล้วนะครับ นะครับเค้กเรามาก้อนที่หนึ่งเลข7เอียงเล็กน้อยตามความคงทน อันนี้คือเราเป็นโต๊ะใช่ไหมสรุป เอาเก้าอี้ ดูทุกอย่างดูโต๊ะนี้เนี่ยมา เนี่ยครับเค้กผลไม้มาก้อนแรกเราใช้ตรงนี้เป็นโต๊ะของเราเลยแล้วกันนะครับ หรือว่าให้เด็กๆถือเด็กๆถือเดี๋ยวไม่ได้กินนะ งั้นเอาตัวแทนตัวใหญ่ตัวนั้น มา มากลาง
ที่มาเป่าก่อน ที่มาเป่าก่อน เอาจมูก
พี่ช่วย
ก่อนนะ ลองดู อยู่ไหนอะ
ตอนนี้เค้กใหญ่มากชิบะเห็นไหมครับ เห็นเนาะ โนบิครับเค้กสีอะไรเอ่ยมัม
ไหนอะ
ตอนนี้เรามีความยากในการจัดเรียงเค้กเล็กน้อยนะครับ
อุ้ยเห็นแล้ว
ผู้ตาหนูเห็นเค้กยัง มีปราสาทด้วยจุดน้ำมันตรงกลางได้เลยครับ
เค้ก
งั้นในเค้กก็คือขออนุญาตวางไว้ตรงนั้นนะครับแล้วขอเค้กสีฟ้าที่เป็นปราสาทนี้มาเป็นตัวแทนนะครับชิบะครับแดจะบอกว่าระวังหนวดด้วยนะครับ มองไม่ได้นะครับ และตรงนี้ พี่เลี้ยงอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะครับตอนนี้เค้กพร้อมแล้วเราอยากฟังเพลง Happy Birthday เพราะจากทุกคนนะครับ3 4
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไปอีกรอบครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
เป่าเลยเป่าเลย เย้ เป็นการเป่าแบบบลูทูธนะครับ และตอนนี้ก็ขอขอบคุณความรักความห่วงใยที่มัมทุกท่านเตรียมมาให้น้องนะครับ ที่เราขึ้นเลข7ตลอดก็เพราะว่ามันผ่านเวลามา7ปีแล้ว ที่เราเริ่มต้นกันมา แต่ว่าอาจจะบอกว่าเราได้เปิดตัวมาพบกับมัมจริงๆนะอาจจะปีกว่าๆแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่วิเศษมาก จากการเดินคนเดียวเนี่ยมาเป็นการ ที่ภูตาบอกจากไฟ4ดวงเนี่ยตอนนี้มันเป็น50กว่าดวงในห้องนี้ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้บ้าน BigCat มี ตรงคัพเค้กนี้เดี๋ยวเราก็มอบอีกนะครับ เรากินกันก็เรียกว่าไม่ขาดสาย และเรามีกล่องของขวัญใหญ่ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงต้องล่างมาตรงนี้แล้วครับ ล่างมาไม่ว่าครับแล้ว เดี๋ยวเอาเค้กออกไปหลบไว้ตรงนั้นก่อนนะครับโอ้เค้กน่าทานมากเลยมีทั้งเค้กผลไม้เค้กปราสาท
มีสตรอเบอรี่ด้วย
ใช่โนชอบกินสตรอเบอรี่ไหมครับ
ใช่
ชิบะชอบกินสตรอเบอรี่ไหมครับชอบภูตาชอบกินไหมครับ
กูชอบกินทุกอย่าง
ชอบกินทุกอย่าง
ครับ
โอ้ตอบง่ายอ่ะตอบง่าย
ครับ
แล้วต่อไปครับ ความยากอย่างเดียวอีกแล้วครับ บาครับ ชิบะออกกลับหลังหันครับกลับหลังหันครับเราจะต้องอัญเชิญกล่องยักษ์นี้นะครับ
อันไหนอะแดด
เดี๋ยวปูมานี่ดูปูมานี่ลูก
ฮะ
ขวามือขวามือ
ไหนกล่อง
มาหามาก่อนโอ้ยเขาเรียกว่าแถวหน้า VIP นะครับสัมผัสได้ตลอด โอเค ตรงนี้ยังไงบ้างครับก็ให้น้องโนบิเธออันนี้ โอ้โหอันนี้ บอกเลยว่าอย่าเพิ่งดึงนะ ให้จับก่อนบูตาครับอุ้ยเดี๋ยวบูต้องขยับมาหน้าหน่อยนะลูก
ครับ ขยับหน้าเท่าไหร่อ่ะ
เท่านี้นะอยู่นี่ มีโบให้จับ
โอ้โหมีผมให้จับเหมือนนวดงานเลยครับเหมือนนายกมาเลยอ่ะ
งานนี้เราเป็นงานระดับจังหวัดเลยนะครับ
มีบ้างไฟปะครับ
ท่านอบต
ชิบะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอขยับเชือกให้ตึงหน่อย
ท่านประธานซีโอ
ตึ๊บ ครับผมตอนนี้เราจับฝานี้กันไว้แล้ว
ครับ
ใครอยากเป็นคนที่จะเปิด
เปิดก่อนได้ปูด
มีหนึ่งปูนแล้วล่ะงั้นแดดเองกันคนแล้วนะ
ครับ
ประกอบได้ปุ่น
โอเคเปิดก่อนให้ปูน
ใช่
และพอเปิดปุ๊บเดี๋ยวเราจะขอ Happy Birthday กันอีกครั้งหนึ่งพอเปิดปุ๊บได้รับ1 2 3ปุ๊บ ดึงนะดึงตึงๆนะโอเค่พร้อมไหมครับชิบะพร้อมไหมครับ
ใช
เติม
พอผู้ตามพร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับ
โนบิพร้อมเท่าไหร่ครับ โอเคพี่เลี้ยงพร้อมเนาะเตรียมตัวนะครับ one two three
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอากันดูดิ
Happy birthday to you.
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงลูกโป่งน่ารักไหมครับ
อันใหญ่มาก
ย่าแต่กองใหญ่กว่ามากเลยอะ
ใช่ ใหญ่โตได้เลยอะ
กล่องใหญ่เกินเนาะ
ใช่
กล่องใหญ่เกินลูกโป่ง พี่เลี้ยงครับทำไมลูกโป่งเปิดมานอนหลับกันหมดเลยครับสงสัยจะพักนานไปหน่อย น้องกลิ้งเต็มพื้นเลยตอนนี้
น้องง่วง
น้องง่วงแล้วโอเค ตอนนี้ก็เป็นภาพความประทับใจในช่วง เรียกว่า Happy Birthday ชิบะจะเอากลับเหรอครับ
พี่ว่าเอากลับเหรอ
ใช่
ที่นอนใหม่เขาเหรอ
โอเคเดี๋ยวในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราเคลียร์ stage กันนิดนึง พี่นก
พี่น้อง
พี่นกครับ
พี่นกนักประดิษฐ์ครับ
ครับ
โอ้ยนี่ใคร
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ขอบคุณนะครับ
อ๋อนี่เป็นลูกโป่ง
ถ้ามุงเข้าไปแล้วจะหมด
ตอนแรกเห็นกล่องขนาดกล่องมาก็บอกว่าเอาบูตะเข้าไปเลยก็ดีแล้วนะ
ครับพ่อครับ
ก็
โอ้ อันนี้ที่บอกเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้ชิบะลงไปอยู่ในกล่องแล้วโนบิ
อ้าว ท่านประธานทำผิดอีกแล้ว
ครับ
แดดดัดหนวดให้ชิบะหน่อยดิเห็นแล้วมันขัดใจอ่ะ
อะไรนะ ดันนวลอะใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
มันกระเด้งออกมา
เพราะว่าช่วงต่อไปเราเป็นช่วง private photo แล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะ เสริมหล่อนะครับตอนนี้เสริมหล่อให้พร้อม เสริมหล่อให้พร้อม เอ๊ะบูตะครับใครจะอยู่ตรงกลางดีครับ
แล้วแต่เลยครับ
โอ้ งั้นให้โนบิตรงกลางแล้วกันนะเพราะตัวเล็กสุด
ใช่ ครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ตัวเล็กสุด